รัฐมนตรีคนนอกนารีขี่ม้าขาว หลังนายอนุทินชาญวีรกุลได้รับเสียงโหวตจากสภาให้เป็นนายก ได้มีการเชิญคนที่มีความรู้สายตรงให้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในหลายกระทรวง ไม่ว่าจะเป็นนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมธนารักษ์ได้มารับตำแหน่งรมวกระทรวงการคลัง รวมไปถึงตำแหน่งกระทรวงพาณิชย์ที่มีการทาบทามนางสุภจีสุธรรมพันธ์อดีตผู้จัดการทั่วไปของบริษัท ไอ บี เอ็ม นอกจากนี้ยังเป็น ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัทดุสิตธานี ซึ่งนายอนุทินได้มีการโทรทาบทามเธอด้วยตัวเองเพื่อให้มาช่วยเหลืองานรัฐบาลในช่วงเวลา สี่ เดือน โดยจะเป็นรัฐมนตรีในสัดส่วนโควต้าคนนอกที่ไม่ยึดโยงกับพรรคการเมือง ซึ่งนายอนุทินได้ให้เวลาเธอเพียง สามสิบ นาทีในการตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่ จนที่สุดเธอก็ตัดสินใจรับตำแหน่ง จากนั้นในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ ซึ่งผลงานในช่วงต่อจากนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถว่าเธอสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในสถานการณ์อันไม่ปกติได้มากน้อยเพียงใด